สวัสดีค่ะ กางเกงยีนเรื่องง่ายๆกับพี่หน่าพาหุรัดนะคะ วันนี้พี่หน่าจะมาชวนทุกคนมาฟังเกี่ยวกับเรื่องการซักกางเกงยีนที่ทุกคนสงสัยนักหนาว่า เอ๊ะ เวลาเราซื้อมาใหม่ๆเนี่ย เราจะซักดีไหม บางคนก็บอกว่าไม่ต้องซัก ไว้อย่างนั้นแหละใส่ไปเลย บางคนก็อยากจะปั้นเฟดยีนนะคะ ก็ทิ้งไว้หกเดือนปีนึง เอ๊ะ เราจะเป็นอะไรหรือเปล่านะ มันผิดหรือมันถูก เรื่องนี้พี่หน่ามีคำตอบนะคะ แต่ก็ตอบในสไตล์ของพี่หน่านะคะ โดยพี่หน่าจะแบ่งคนตามพฤติกรรมอยู่สามกลุ่มนั่นเองนะคะ ก็คือหนึ่งคือกลุ่มที่รักกางเกงยีนนะคะ กลุ่มที่สองก็คือกลุ่มรักความสะอาด กลุ่มที่สามก็คือกลุ่มที่รักษาเวลานั่นเองนะคะ เรามาฟังกันค่ะ กลุ่มที่หนึ่งคนรักกางเกงยีน ไม่ว่าเขาจะซื้อกางเกงมาในราคาเท่าไหร่นะคะ จะถูกจะแพงก็ตาม จะเฟดสวยเฟดไม่สวยก็ตามเนื้อผ้าที่เขาซื้อมานั่นเองนะคะ เขาก็จะหกเดือนซักที หนึ่งปีซักครั้ง สองปีซักทีหนึ่งนะคะ แต่อย่าถึงเลยจากนั้นเลยนะคะ เพราะน้ำจะดำมากเลยค่ะ เคมีก็เยอะและแบคทีเรียก็เยอะนะคะ ทีนี้ บางคนนะคะ ถ้ากางเกงแพงมากเนี่ย เขาก็จะส่งซักแห้งเพื่อถนอมผ้านะคะ บางคนก็อาจจะซักเครื่องซักมือก็แล้วแต่นะคะ ตามสไตล์ที่เขาคิดว่ามันเป็นการถนอมผ้าที่สุดแล้ว แล้วก็ตามคำแนะนำของแบรนด์ต่างๆนะคะ กลุ่มที่สองเนี่ยก็คือคนรักความสะอาด คนที่รักความสะอาดเนี่ย เขาจะทำความสะอาดกางเกงยีนนะคะ หลังการใส่ทุกครั้งทุกวันนะคะ ก็คือว่าเขากลัวเชื้อโรคนะคะ เพราะเวลาเขาไปทำกิจกรรมต่างๆมาเนี่ยจะมีเหงื่อบ้านเราเป็นเมืองร้อนนะคะ เป็นเอเชียไม่เหมือนตะวันตกนะ ตามเหตุผลของเขาต่างๆนานานั่นเองนะคะ เราก็ ต้องมันก็ไม่มีถูกไม่มีผิดนะคะ ก็คือเขารักความสะอาดเขาไม่อยากมีโรคอย่างเงี้ยเขาไม่ได้ต้องการปั้นเฟดอะไรหรอกนะ เขาต้องการใส่ถนอมผ้า เขาก็ใส่ถุงผ้าหน่อยนึงแค่นั้นนะคะ ส่วนกลุ่มที่สามก็คือคนรักษาเวลา คนรักษาเวลาเนี่ยก็คือเขาจะรีบไปทำอะไรของเขาสักอย่างนึง ไปเล่นเกม ไปทำงานนะคะ งานเยอะมากเลย เจ้านายเร่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อ่า เขาก็จะเอากางเกงเนี่ยผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันใส่ ก็เอากางเกงที่ใส่แล้ววันนี้ไปผึ่งไว้ก่อนนะ อีกสามวันค่อยไปหยิบมาใส่ใหม่ มันก็จะเป็นการเฟดไปในตัว อ่ะ เจ็ดวันซักทีหนึ่ง ปีหนึ่ง ครึ่งปีซักหนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะมีการวิธีซักแตกต่างกันไปนะคะ บางคนก็ถนอมมั่งไม่ถนอมมั่งก็แล้วแต่นะคะ ซักง่ายๆตามเวลาของเขาที่มีนะคะ รู้อย่างนี้แล้วนะคะ เราก็ดูซิว่าเราอ่ะอยู่ในกลุ่มไหน กลุ่มหนึ่ง กลุ่มสอง กลุ่มสาม ไม่มีผิดไม่มีถูกนะ ซึ่งเกงยีนมาใหม่ๆนะคะ หรือได้อะไรของมาใหม่ๆ ก็จะหวงห่วงเห่อนะคะ ก็จะอุ้ยถนอมสารพัด พอผ่านไประยะเวลาหนึ่งก็อาจจะเข้าเครื่องไปเลยง่ายๆ ไม่มีเวลาแล้วเข้าเครื่องนะคะ อ่า จากซักแห้งก็กลายเป็นเข้าเครื่องไปอย่างเงี้ยนะคะ หรือก็เอาไปวางไว้นะคะ แล้วแต่ตามพฤติกรรมของคนนะคะ เพราะฉะนั้นพี่นาเลยสรุปว่ามันไม่มีผิดไม่มีถูกนะคะ มันขึ้นอยู่กับความสะดวกของเราแล้วก็นิสัยของเรานั่นเองนะคะ กางเกงยีนเรื่องง่ายๆกับพี่หน่าพาหุรัดนะคะ แล้วเจอกันค่ะ